ความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจไปติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับที่ปากีสถานนั้นก่อนหน้านี้เกิดเหตุระเบิดพลีชีพซึ่งก็บอกว่าเป็นปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายตาลิบันเพื่อแก้แค้นทางการสหรัฐและปากีสถานนะครับกับการบุกมาลอบสังหารนายโอซามาบินลาเดนนั่นเองโดยเมื่อวานนี้เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่ศูนย์ฝึกทหารในเขตซับกอดาห่างจากเมืองเปชวาซึ่งเป็นเมืองหลักทางตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถานไปทางเหนือราวๆ30 กิโลเมตรนะครับยอดผู้เสียชีวิตนั้นสูงถึง 80 คนด้วยกันแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกราวๆ 140 คนในจำนวนนั้นมี 40 คนอาการสาหัสเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่นักเรียนทหารกำลังจะขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางออกจากศูนย์ฝึกโดยนับเป็นการโจมตีครั้งรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ยังผลให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดด้วยหลังเกิดเหตุกลุ่มตาลิบันในปากีสถานออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับระบุว่าเป็นการแก้แค้นครั้งแรกให้แก่บินลาเดนแล้วว่าจะมีการก่อเหตุครั้งใหญ่ตามมาอีกโดยเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นการย้ำเตือนว่ากองทัพปากีสถานยังคงต้องเจอกับภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายแม้ว่านายบินลาเดนจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตามขณะเดียวกันก็ได้มีการจัดพิธีฝังศพเหยื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดฆ่าตัวตายดังกล่าว3ศพในเมืองบานบูซึ่งเป็นบ้านเกิดของนักเรียนทหารที่เสียชีวิตโดยบรรยากาศนั้นก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าทางนี้ที่ผ่านมาสหรัฐก็ได้กดดันปากีสถานให้ปราบปรามกลุ่มติดอาวุธตาลิบันในอัฟกานิสถานที่กบดานตามบริเวณพรมแดนระหว่างปากีสถานและอัฟกานิสถานนะครับแต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างปากีสถานกับสหรัฐจะได้รับผลกระทบจากการที่สหรัฐนั้นดำเนินปฏิบัติการสังหารบินลาเดนที่เมืองแอบบอตตาบัดเนื่องจากว่าล่าสุดนั้นนายพลคาลิดชามีวินเจ้าหน้าที่ทางทหารระดับสูงของปากีสถานก็ได้ยกเลิกกำหนดการเดินทางเยือนสหรัฐแล้วครับ
ค่ะ